ยินดีต้อนรับสู่มาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆเล่นลูกโป่งอัดน้ำ โดยเจ้าของเล่นของเรานะคะ สามารถอัดน้ำใส่ลูกโป่ง100 ลูกภายใน 60 วินาที ชุดของเล่นก็จะมาเป็นแพ็คแบบนี้ค่ะ Magic Balloon อัดน้ำใส่ลูกโป่ง100 ลูกภายใน 60 วินาที ก็มีภาพประกอบการเล่นชัดเจนนะคะ ขั้นตอนแรกก็ต่อสายยางให้เรียบร้อย ปล่อยน้ำใส่ลงไป พอน้ำเต็มแล้วลูกโป่งก็จะกระเด้งออกมาอัตโนมัติค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะทำเป็นลูกโป่งเสียบอยู่ตรงปลาย ตรงด้านบนก็จะเป็นฝาครอบสำหรับต่อเข้ากับสายยาง หรือว่าก๊อกน้ำนะคะพอเราเปิดน้ำเข้าไปแล้วน้ำก็จะไหลผ่านตามท่อลงไปในลูกโป่ง พอน้ำเต็มแล้วก็จะกระเด้งออกมาอัตโนมัติค่ะ สายยางนี้ก็จะรัดให้อัตโนมัตินะคะ เขาก็1มัดนะคะ ก็จะมี 38 ลูก ก็ปนสีกันมาหลายๆสีชมพู ส้ม เหลือง เขียว น้ำเงิน แดง แล้วก็มีจุกเกลียวสำหรับต่อเข้ากับก๊อกน้ำมาให้ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาทดลองกันค่ะ ว่าสามารถอัดน้ำได้จริงหรือเปล่า100 ลูกภายใน 60 วินาที เราก็เตรียมภาชนะใส่เอาไว้นะคะ แล้วก็ก๊อกน้ำเอามาเลยของเล่นค่ะ โอโอ มีปัญหาค่ะ จุกเกลียว ขนาดไม่เท่ากับก๊อกน้ำบ้านเรา เราก็จะลองใช้วิธีนี้ดูค่ะ ว่าจะได้ไหม ก็พอได้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราลองวิธีอื่นดูค่ะ เอาน้ำออกก่อนนะคะ เอาวิธีไหนดี ทีมงานบอกว่าให้ลองใช้สกอตเทปแปะดูค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้สกอตเทปกันค่ะ เช็ดให้แห้งก่อนนะคะ โอเค สกอตเทป หวังว่าวิธีนี้น่าจะ work นะคะ นี่เลย แปะเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เอาให้แน่นๆเลยค่ะ โอเค นั่นพอแล้ว หวังว่าน่าจะพอได้นะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดน้ำดูค่ะ ก็พอ work อยู่นะคะ เราก็เติมไปเรื่อยๆ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าน้ำก็ไหลผ่านเข้าไปได้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมภาชนะรองรับเอาไว้เวลาที่ลูกโป่งกระเด้งหลุดออกมา ถ้าเรามีสายยางก็คงจะสะดวกขึ้นนะคะ โอ้โอดูเหมือนว่าลูกแรกกระเด้งออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะลูกแรกค่ะ โอ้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 หลุดออกมาใหญ่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองปิดน้ำแล้วก็ดึงเจ้าลูกที่เหลือให้หล่นลงมา ว้าว โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็อย่างที่เราได้ทดลองเล่นกันนะคะ ก็เห็นแล้วว่ามัน work จริงๆ แล้วก็สามารถอัดน้ำได้รวดเร็วทันใจจริงๆ เราไม่ต้องเอาลูกโป่งไปทาบกับก๊อกน้ำทีละลูกให้เต็มแล้วก็ค่อยมารัดยางนะคะ Work จริงๆค่ะ สนุกด้วย นอกจากเจ้าของเล่นของเรานะคะ สามารถอัดน้ำใส่ลูกโป่ง100 ลูกภายใน 60 วินาทีแล้วนะคะ มันก็ยังดีตรงที่ว่าปลอดภัย ไม่อันตราย ลูกโป่งมีความทน ไม่แตกง่ายค่ะ เราก็ไม่ต้องกลัวว่าตัวจะเปียกเวลาที่เราอัดน้ำใส่ลูกโป่งแล้วมันจะแตกใส่เรานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เราก็ยังมีอีก 2 มัดเหลืออยู่ในกล่องที่เราสามารถเก็บไว้เล่นได้อีกนะคะ ของเล่นอัดน้ำใส่ลูกโป่ง100 ลูกภายใน 60 วินาทีนี่นะคะ ก็เหมาะที่จะไว้ใช้ในงานเลี้ยงของเด็กๆ หรือว่าทำกิจกรรมเล่นเกมสนุกๆ เราสามารถอัดน้ำทีเดียวได้ลูกโป่งหลายๆลูก แถมเขายังจัดสีมาให้เรียบร้อยอีกต่างหากนะคะ อุปกรณ์ที่ สำหรับอุปกรณ์การใช้งานเขาก็เตรียมมาให้พร้อมอยู่ในกล่อง วิธีการใช้งานก็เข้าใจง่าย มีรูปภาพประกอบชัดเจน นี่ค่ะ แล้วก็ยังมีสีสันสวยงามอีก เดี๋ยวเราจะลองมาเช็คลูกโป่งที่เราอัดน้ำดูแล้วนะคะว่า จะเป็นยังไง เราจะเห็นว่า พอยางถูกรัดอัตโนมัติแล้วเนี่ย เขาก็ยังเหลือส่วนปลายไว้ให้เราอีกนิดหน่อยไว้ เพื่อที่เราจะได้ใช้ผูกหรือว่าใช้ตกแต่งเวลาที่เราไปทำกิจกรรมเล่นเกมสนุกๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองบีบลูกโป่งดูค่ะ พอบีบดูก็จะพบว่าลูกโป่งเนี่ยมีความยืดหยุ่นไม่แตกง่ายๆค่ะ ยางที่รัดนี้ก็แน่นดีไม่หลุดง่าย น้ำไม่รั่วออกมา นอกจากวิดีโอชุดของเล่นเด็กอัดลูกโป่งใส่น้ำ100 ลูกใน 60 วินาทีแล้วนะคะ ทางรายการก็ยังมีวิดีโอสำหรับของเล่นอื่นๆอีก คุณผู้ชมสามารถติดตามวิดีโอจากรายการมาเล่นสนุกกับเราและของเล่นเด็กได้นะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความสนุกกับวิดีโอของเรา และถ้าคุณผู้ชมอยากจะชมวิดีโออื่นๆจากรายการของเรา คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทาง YouTube และกด Subscribe ได้ฟรีนะคะ เราจะได้แจ้งคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณผู้ชมช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย เราขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ